ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PJ Review ครับ วันนี้เราเปลี่ยนท่าเปลี่ยนการเปิดคลิปนะ โอเค วันนี้เราจะกลับที่นี่ครับ BFT KDEX 21 นะครับ deck มังกรมรณะมังกรสายลมแห่ง เอ้ย สายลมแห่งมรณะ เอ้ย สายลมแห่ง มังกรทมิฬนะครับ โอเค หน้ากล่องเป็นอย่างนี้ เป็นคุโรอุสุไกโตะนะครับด้านข้างจะมีรายละเอียดบอกว่า เอ้ย มีการอะไรวะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะบอกว่าวิธีการติดต่อวิธีการ ดูการ์ตูนยังไงนี่นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็บอกว่าแถมฟรีการ์ดเรืองแสงในกล่อง ช่วงตัวหน้ากล่องนั่นเองแล้วก็ด้านข้างนะครับจะเป็น monster size 3แล้วก็ item นะครับ มันด้านล่างก็ไม่มีอะไรด้านล่างก็เป็น นั้นผมจะบอกว่า ในนี้มาดูการ์ด54ใบนะครับผม มาดูเลยแกะออกมาแล้วใส่ซองเรียบร้อยนะครับ ใบแรกผมให้ดูก่อนนะ flag โอเคผ่านไป flag Darkness Dragon World มาเริ่มที่ตัวแรกนะครับ แล้วผมเรียงไซส์เลยนะ ไซส์0นะครับให้มาเป็น เปลวเพลิงทมิฬ In Flame นะครับ อันนี้4ใบนะ In Flame อันนี้4ใบ โอเคครับผ่านไป In Flame ผ่านไป อันนี้ In Flame จะไม่เห็นชัดๆโอเค ได้เห็นอยู่โอเค4ใบนะ โอเค4ใบ ต่อมาเป็น มังกรมรณะทมิฬอบิเกลนะครับ อันนี้เป็น buddy เราด้วย ตัวหน้ากล่องง่ายๆนะ ตัวหน้ากล่องอันนี้ให้มา5ใบตัว buddy นะครับรวม buddy คือฟอยนะ ตัวต่อมานะครับเป็น มังกรเปลว ทมิฬ เค บูริสนะครับเคบูรุส อันนี้ให้มา โอเค4ใบเหมือนกันครับ ตัวต่อมานะครับโอ้ยเคบูรุสลืมให้ดู นี่นะครับให้มา4ใบ ตัวต่อมานะครับ ให้เป็นอันนี้ monster size 1นะ แล้วก็ตัวต่อมา ความ อึมครึม ทมิฬ เบาแสบเบา บัสแซมนะครับ บัสแซม อันนี้ให้มา4ใบเหมือนกันนะครับ บันแซมดูก่อนหน้าตาอย่างนี้ ให้มา4ใบ ก็โอเค ซูมไปเยอะไปป่าวะ ซูมประมาณนี้พอดี ต่อมาให้เป็น ตัวมาไซส์2ครับ ไซส์2ใบแรกให้เป็น รอยแผลเป็นทมิฬ ติ๊กมาหานะครับ ติ๊กมาหาอันนี้2ใบ ผ่านไป ต่อมาเป็น ปราสาท ไร้ คลุมทมิฬ ดัมเบอร์ ดัมเบอร์ เก็บดับเบิลกิมนะครับ อันนี้ให้มา4ใบเหมือนกันเป็นไซส์2นะ โอเค ต่อเดี๋ยวนะให้ดูก่อนโอเคอ่ะต่อไป ให้เป็น มังกรมรณะทมิฬ มังกรมารเนตรมเนตรทมิฬบราโกซาบราสนะครับบราโกซาบราสอันนี้ไซส์3มีแบบเดียวนะครับ ให้มา4ใบ วันนี้อ่ะ เห็นชัดๆแล้วก็ไปผ่านไป อันต่อมาเป็น item ครับ item ให้เป็นไอ้นี่ก่อนเลย item มีแบบเดียวนะ4ใบ เคียวแห่ง มังกรมรณะทมิฬ เฮ้ยเคียวมังกรมรณะ เกียวไซนะครับ4ใบ เวท มาถึงเวทนะครับ ใบแรกแบบแรกให้เป็น Dark Energy Dark Energy เหมือนกับ Drago Energy อ่ะ ต่อมาเป็น ใบต่อมาเป็น Abyss Tiffany นะครับ อันนี้นะ Abyss Tiffany เอามา2ใบ ต่อมาเป็น โอ้ไม่ใช่ Dark Spirit นะครับ Dark Spirit 2ใบ ตัวต่อมาเป็น โล่แห่งมังกรดำนะครับ อันนี้ของพื้นฐานนะ จะเป็นแล้วนะ ให้มา4ใบนะครับผม ผ่านไป อันนี้ผมขออนุญาตวางทับนะ ตัวต่อมาเป็น Black Flame นะครับ อันนี้ให้มา2ใบ มันเปิด2กล่องเพิ่ม4ตัวต่อมาเป็น Black Revenger Black Revenger นะครับ ให้มานี่นะ Black Revenger ให้มา2ใบ ต่อมาเป็น เส้นทางลับสู่นรกนะครับ2ใบ เห็นชัดไหมเอ่ย ผมเปิดแฟลชด้วยประเด็น ถ้าไม่เปิดแฟลชคือมันมืดมากเลยนะกล้อง แล้วต่อมาครับเป็นเวทเซตสุดท้ายแล้ว เป็น Midnight Shadow ให้มา2ใบครับ ไอเนี่ยผมไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่นะนิสัยไม่ดี ไม่ใช่บูลลี่นะ โอเค มาถึงอันสุดท้ายครับ เป็น Impact Monster นะครับ Abigail Lost ออไรซอน อันนี้2ใบครับ ไอ้ตรงนี้เหมือนคุณว่าเคยเห็นเป็นหน้ากล่องของอันนั้นดีกว่า ของที่ดี ต่อมาเป็น อบิเกล Vanishing Dead Hall นะครับ อันนี้2ใบ โอเคครับสำหรับ deck นี้ deck 59 บาทนะครับ KDEX 21 ลงขายที่ร้านการ์ดใกล้บ้านคุณแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ